สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงๆนะคะ วันนี้พุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ เรากำลังจะจะส่งสินค้ากันนะคะ ตัวนี้คูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด ค่ะ อุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าฐานไถแล้วก็ตัวโรตารี่จับหมุนใหม่จากค่ายนาซาค่ะ เตรียมจะส่งกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ปลายทางนะคะที่เมืองอุตรดิตถ์ค่ะ คุณพี่สมชายและครอบครัวไว้วางใจคันนี้โอนจองจบออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับ สี่สิบห้า แรงคันนี้ ทีมขนส่งจาก วี เอ็น Service ค่ะ รถขนส่งแบบสไลด์ออนนะคะ กำลังขึ้นสินค้ากันค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ แทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วง สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านอยู่กำแพงเพชรนะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ สามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ปลายทางเมืองอุตรดิตถ์รอรับพี่ช้างส้มคันงามหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ